ไม่ต้องไป ซาวน่งซาวน่าอะไรเลย มันดีมากเลยนะ แล้วก็กินอยู่ก็นึกถึงลำไส้เรา ถ้าเรากินเผ็ดกินอะไรนะ เพราะนั้นก็ปวดท้อง ท้องอืดไปหามดอีก มดก็ให้ยามากินนะอย่างเงี้ย ไม่รู้ละเพื่อนๆคิดเอาเองเธอโตแล้วแก่แล้ว ทุกคนมีอายุกัน มากๆแล้วคิดเอาเอง มีบุญตั้งแต่รู้จักลุงหงอก ลุงหงอกนะคะ มีบุญก็ปรับตัวมาเรื่อยแรกๆก็ ไม่เท่าไหร่พออยู่มาเรื่อยๆมีบุญก็ปรับเต็มที่เลยปรับว่าเอาวะ ทำแบบนี้แบบนี้ กินอยู่แบบนี้ เช้ามาก็คิดถึงตัวเราเนี่ย ค้นหาตัวเราเนี่ย ลุงบอกว่ามองคนอื่น เอามองตัวเองซะให้ดีก่อน ก่อนที่จะโมเม ไปว่าคนอื่นนะคะ มีบุญก็จำได้ติดหูมาเลยว่า มันเป็นเรื่องจริงเนาะ บางคนไม่ได้มองถึงตัวเราเลย มองแต่คนอื่น ตัดสินคนอื่น อย่างงู้นอย่างนี้คิดแทนเขาไปหมดเลย เนี่ย มีบุญก็เป็น แต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้ว ปรับตัวมาแล้ว ปรับตัวมาหมดแล้ว หมด 100% แล้ว อาจจะไม่ถึง100ดี 99% แล้ว ไม่ยุ่งแต่กับตัวเราเอง เช้ามาเรามีกิจกรรมอะไรไปประกอบอาชีพเราอะพอได้กินได้อยู่ได้อะไรแบบเนี้ย ก็อยู่กับตัวเอง ทำอะไรเราก็ อยู่กับตรงนั้น นั่งรถแล้วก็คือเรานั่งรถ เรา ความคิดมันจะได้ไม่กระจายไปไหนนะเพื่อนๆ แล้วก็นั่งรถ คือเรานั่งรถเราไปทำงานนี่แล้วก็คือเราทำสิ่งนี้สิ่งนี้ ตั้งแต่มีบุญปรับตัวมา ก็ประสบความสำเร็จ เรียกว่า 100% ก็ว่าได้นะ เพราะพอไปเรียบเรียงอยู่แต่กับตัวเองเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองทำดูนะ มันดีมากเลยนะ ว่าเราทำอะไรสิ่งไหน เราทำอยู่กับอะไรเนี่ย เราจะนิ่งได้มากขึ้น มากกว่าแต่ก่อนมีบุญอะมากกว่าแต่ก่อนมากมายเลย อยู่กับตัวเรา ทำอะไรอย่างเราทำกับข้าวเนี่ย เราก็อยู่กับกับข้าว ใครจะพูดยังไงก็ ช่างเขาเราก็อยู่แต่กับข้าวของเราสิ่งนี้สิ่งนี้นะพี่เพื่อน ดีมากเลยเนี่ยมีบุญ ก็ทำได้ เรียกว่า 100% ได้แล้ว กลับบ้านก็คือ เราถึงบ้านแล้ว อาบน้ำทำภารกิจ โหยเพื่อนๆลองทำดูนะมันดีมากเลยนะ มันไม่มีอะไรค้างค้างในหัวในบทเลยนะเพื่อนๆดีมาก ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะต้องให้เพื่อนๆทำเองนะ มีบุญก็ แนะให้แบบนี้เผื่อมีประโยชน์บ้างเล็กๆน้อยๆอะไรแบบเนี้ยแล้วเพื่อนๆถ้าเป็นอะไร เราเป็นอะไรหรือแข้งขาเรายังไงอ่ะ เราก็อย่าไปน้อยอกน้อยใจ เราก็ปรับตัว อยู่กับสิ่งนั้นๆน่ะให้ได้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะลูก วันนี้แม่ได้หยุดอีกหนึ่งวันแม่เลยมานั่งไลฟ์ <laughs> บอกเพื่อนๆว่าแม่ทำสิ่งนี้สิ่งนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ต่อตัวเราเองดีนะลูกจริงๆนะไปทำเอาเหอะทำร้อนทำงับอากาศเนี่ย ทำงับอากาศหยุดอากาศเทาบ้องอะไรพวกนี้ลูก เดินนกกระยางเหมือนกัน ที่ TTM บอกใน YouTube หรือ TikTok เนี่ย ที่คุณลุงบอกมาทุกอย่างทุกอย่างอ่ะไม่ได้ซื้อไม่ได้หาเลย ไปทำเอาเหอะทำเล่นทำขว้าง ทำทิ้งทำขว้างอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะเข้ามาในตัวเราเอง มาอยู่ในความรู้สึกเรามาอยู่ที่ครสเรา มาอยู่ที่ครสเราเมื่อก่อนเนี่ยแม่ก็ ไม่ได้อะไรนักหนาหรอกแม่ก็ รู้มาเพราะว่าช่วงนั้นมันยังตัวเรายังไม่เคยได้สัมผัสเข้าไปไม่ได้สัมผัสตัวเองมากมายว่างั้นเถอะ ทีนี้ก็มาเริ่มต้นนะแม่มาแอบทำงับอากาศนี่แหละเดินขึ้นตึกวันนั้นนะแม่เหนื่อย รู้สึกว่าวันนี้ทำไมถึงเหนื่อยจังวะ ก็นึกถึงคุณลุงบอกให้งับอากาศแล้ว TTM ก็ ไปไหนเวลาเขาพาจุมจีไปไหนเขาก็จะให้งับอากาศเดินอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็แอบทำเลย พอทำไป3 เม็ด ก็มา สำรวจในตัวเองว่าความรู้สึก โอ้ มันมีพลังจริงๆตั้งแต่นั้นมาแม่ก็เปลี่ยนตัวเองเลยเปลี่ยนการกิน เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างอะ อย่างที่คุณลุงบอกว่าให้อยู่กับตัวเองอ่ะ มันดีมากๆเลยนะลูก ทำเอานะ ทุกวันแม่ก็ได้อยู่กับแบบนี้แหละดีที่สุดเลย เจอแล้วหาเจอแล้วสิ่งที่แท้จริง ของจุมจี <laughs> มันสุดยอดจริงๆลูกต้องทำเองรู้เอง ยังตื่นมาเนี่ยเราไม่ต้องสนใจอะไร สนใจตัวเราก่อนว่าเราจะทำอะไรอะไรแบบเนี้ยสนใจในตัวเราเนี่ยเรามีนิ้ว มีตามีปาก มีเนื้อหนังมังสาอะไรพวกเนี้ยแล้วเราก็นั่นแหละ อีกอย่างหนึ่งนะสักกระเบือลุงงอกอ่ะ ดีมากเลยเช้าเย็น ตื่นมาแม่ก็เอาและไล่ลมแล้ว ไล่ลมแล้วก็มาทำพวกไอ้คานเต่าอ่ะ คานเต่าแล้วก็กระโดดโยงเหยงโยงเหยงตามวัยของแม่นะตามวัยของแม่ที่จะทำได้อ่ะเพราะว่า แข้งขาแม่ก็ไอ้นี่เนาะแต่ว่าแข้งขาแม่ เดินได้ดีกว่าแต่ก่อนนะ เนี่ยที่ทำพวกนี้มาตลอดเนี่ยเดินได้ดีกว่าแต่ก่อน เดินได้ไม่กระดกกระเดกเหมือนแต่ก่อน มันก็เป็น สิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นกับตัวแม่จุมจี <laughs> เนี่ยวันเนี้ยแดดดีเดี๋ยวแม่จะไปซักผ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้หยุดแม่เลยมานั่งไลฟ์สักหน่อย เพื่อเพื่อนๆได้ฟังแล้วก็ได้พอมีประโยชน์บ้างเล็กน้อยนะคะ ร่างกายเราตัวเราเองเราต้องทำเองเราจะรู้สึกเอง ได้โดยแท้จริงเลย แม่จะไปซักผ้าก่อนเนอะแดดดีจังเลยแล้วค่อยพบกันใหม่นะ สวัสดีค่ะทุกคนทุกคนลูกๆเต้าๆเพื่อนๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ค่ะสาธุค่ะสาธุสาธุ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสาธุทุกคนทุกคนนะคะที่อวยพรให้จุมจี ไปซักผ้าก่อนนะแล้วมาพบกันใหม่ <laughs>